ข่าวดีสำหรับ youtuber นะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านที่กำลังปั้นช่อง YouTube อยู่นะตอนนี้นะคะ การสร้างรายได้ของ YouTube มีเพิ่มขึ้นมาอีก สาม แบบนะคะ นั่นทำให้เท่ากับว่าเราจะมีรายได้จาก YouTube เพิ่มอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ และกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารดี ๆ แบบนี้ไปดูกันเลยค่ะ ซึ่งปกติแล้วนะคะ คนที่เป็น youtuber เนี่ยก็จะสามารถรับรายได้จากการที่มีคนชมคลิปวิดีโอใช่ไหมคะ ก็จะได้รับรายได้ทุกๆวันที่ ยี่สิบสอง ของเดือนอยู่แล้วเนาะ หรืออีกหนึ่งก็คือการที่มีโฆษณา มีสปอนเซอร์เข้ามาจ้างทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยค่ะต่างๆเนาะ และปัจจุบันนะคะกำลังนะคะกำลังจะเกิดขึ้นคือจะรับรายได้จาก YouTube Short ก็คือคลิปวิดีโอสั้นๆ เขาจะเปิดให้เรารับรายได้เพิ่มตรงนี้อีกด้วยนะคะ เงื่อนไขของการรับรายได้จาก YouTube ก็คือมีผู้ติดตามช่อง YouTube ครบ หนึ่งพัน คน และมีผู้ดูคลิปวิดีโอมากกว่า สี่พัน ชั่วโมงนะคะ ก็จะสามารถเปิดรับรายได้บน YouTube ได้อยู่แล้ว อันนั้นคือกฎที่ YouTube เขา youtuber เขารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ และกฎใหม่อันนี้นะคะก็คือมีผู้ที่ติดตามครบ หนึ่งพัน คนนะคะ ใน YouTube Short หรือ YouTube ก็แล้วแต่นะคะ และมีคนดูมากกว่า สิบ ล้านครั้งใน เก้าสิบ วันของ YouTube Short ซึ่ง YouTube Short เนี่ยคนเข้าดูง่ายมากๆ ต่อคลิปเนี่ยบางคนถึงขั้นเป็นแสนๆวิวเลย เพราะฉะนั้นกฎข้อนี้มันง่ายอยู่แล้ว รายได้ข้อใหม่ก็คือซูเปอร์คืออะไรซูเปอร์คือการที่มีดาวก็คือจะมีแฟนๆที่ติดตามช่องเราเนี่ยมาซื้อของให้ของอะไรก็แล้วแต่เหมือนใน TikTok เลยนะคะ คือให้ของต่างๆ แล้วอันนั้นแหละค่ะจะเป็นรายได้ของเราก็คือเอาไปแลกเป็นเงินได้อะไรอย่างงี้เนาะและข้อสุดท้ายคือน่าสนใจมากๆ คือการที่สามารถมีช้อปปิ้งบน YouTube ได้แล้วนะคะ ก็คือมีตะกร้าสินค้าคือดูคลิปเสร็จแล้วก็เจิ้มสั่งได้เลย ซึ่งอันนี้เจ้าแม่ไอทีบอกเลยว่าชอบมาก เพราะว่าปกติคือคน search หาเจ้าแม่ไอทีดูคลิปเสร็จแล้วก็สั่งสินค้ามาทาง ไลน์ แอดนั่นคือทำมาเกือบ ห้า ปีแล้ว แต่อันนี้มันจะทำให้เราทำงานง่ายขายของง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้สร้างช่องนะคะ สร้างวันนี้ยังทัน หรือใครที่มีช่องอยู่แล้วนะคะ ก็รีบไปเปิดนะคะ การตั้งค่าซูเปอร์แล้วก็ช้อปปิ้งกันนะคะ ใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์บอกต่อเพื่อนๆกันด้วยนะคะ